สวัสดีท่านผู้ชมครับ พบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับพบกันในช่วงยามบ่ายๆ นะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับ พอดีไม่ได้เจอน้องขวัญใจนะครับ น้องขวัญใจเจ้าควายเผือกตัวน้อยๆ นะครับ ตั้งแต่ผมทำคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ไม่ได้เจอเขาประมาณเกือบปีครับ พอดีว่าพ่อเอาไปผูกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งของพื้นที่สวนใจสั่งมาแห่งนี้นะครับ นี่ครับโตแล้วนะครับ เมื่อกี้เขาจำผมไม่ได้นะครับ เขาก็วิ่งไป ผมก็เลยว่าขวัญใจมานี่นะ มาคุยกันหน่อย เนี่ย เขาก็เริ่มจำเสียงได้แล้วนะครับ นี่ครับ ให้จับด้วยเนี่ยนะครับ นี่ครับ โตแล้วครับ อันนี้น่าจะ 3 ขวบกว่าครับ เจ้าขวัญใจนะครับ เนี่ยกำลังน่ารักเลยครับ นี่ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นตัวแม่เขานะครับ แล้วก็พี่สาวเขาทางนู้นนะครับ มีอยู่สามตัวด้วยกัน ขวัญใจมา ขวัญใจมา นี่ครับ นี่ยอมให้จับแล้วนะครับ เนี่ย นี่ครับ ไม่ได้เจอกันตั้งเป็นปีครับ จำเสียงได้นะครับ พ่อก็ตั้งชื่อเขาบัวขาวนะครับ แต่ว่าผมเรียกเขาเจ้าขวัญใจนะครับ นี่ควายเผือกแสนรู้นะครับ เนี่ย เห็นตั้งแต่เกิดนะครับ เนี่ย เนี่ย ทำความรู้จักกันแล้วครับเนี่ย <laughs> มานี่มา มา เห็นแล้วหมั่นเขี้ยวครับ เจ้าขวัญใจนะครับ เป็นควายเผือกนะครับ สามตัวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่เห็นติดสัดนะครับ ของเจ้าตัวแม่กับตัวพี่สาวเขาก็ยังไม่เห็นติดสัดนะครับ ตรงนี้นะครับ พอดีว่าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม ในนาตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็เลยเอาเจ้าขวัญใจแล้วก็แม่นะครับ และพี่สาวเขามาผูกไว้นะครับ ไปให้เขากินตอซังข้าวนะครับ นี่คิดถึงนะครับ คิดถึงเจ้าขวัญใจนะครับ นี่ <laughs> โตแล้ว โตแล้วนะครับ นี่ครับ เผื่อใครคิดถึงนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปเจ้าขวัญใจนานมากครับท่านผู้ชม นานปีกว่าๆ ครับ นะครับ ด้วยความคิดถึงเขานะครับ นี่สดใสขึ้นนะครับ ดูเขาโตครับ โตมากเลยครับ อ้วนท้วนนะครับ อ้วนท้วนนะครับ เกือบจะเป็นสาวแล้ว เดี๋ยวต้องหาผู้ให้เขา <laughs> นะครับ จะได้มีลูกหลานสืบนะครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ แล้วก็กำลังใจให้เจ้าขวัญใจนะครับ ควายเผือกแสนรู้นะครับ นี่ด้วยความรักนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ นี่ ขวัญใจ ขวัญใจ ดูกล้องหน่อย ดูกล้องหน่อยลูก